สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ายินดีต้อนรับสู่อิสานวีซ่าพี่น้อง วันนี้เรามาเก็บหอยพี่น้องจ๋าหอยได้เยอะมากเลย มีแต่หอยหวานคุณพี่ก็เก็บสู้ตาย มีแต่หอยหน่วยแบบใหญ่ๆเลยพี่น้องจ๋านี่จะเบิ่งเห็นบ่จ้านี่จ้าเห็นบ่เดี๋ยวค่อยจะล้างแล้วก็ จะล้างดีๆแล้วก็จะเอากลับบ้านนะคะมีปูด้วยพี่น้องจ๋าเกิดมาข่อยก็บ่เคยเห็นหอยคือมันคือหลายจังซี่พี่น้องจ๋านี่ จะเบิ่งจ้าหลายคักหลายแน่นั่นโยนเข้ามาโยนเข้ามาพี่น้องจ๋าใครมีแรงเอาก็เอานะจ๊ะหนูก็เอาแค่นี้เลยจ้ะไม่เอาไปเยอะกว่านี้แล้ว เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหม พี่น้องจ๋าจะเบิ่งจ้ะหลายบ่หนูไม่เอาเยอะกว่านี้แล้วเพราะว่าหนูแบกขึ้นแบกขึ้นไปบนบกไม่ไหวนะครับตอนนี้เราอยู่กลางทะเลกันนะฮะคุณขาพี่น้องใส่เบิ่งเจ้าเบิ่งไกลๆต้นหน่วยใหญ่ๆเห็นบ่จ้ะน้องหน่วยใหญ่ๆเลย ลูกใหญ่มากจะเก็บใส่ตะกร้าล้างแล้วก็จะเก็บใส่ตะกร้าร่อนน้ำดีๆเอากลับบ้านดูดิลูกนี้ใหญ่มากพี่น้องจ๋านี่เห็นไหมอ๋อคือหน่วยใหญ่แท้พี่น้องนี่เก็บล้างๆเก็บล้างๆจะได้สวยๆนี่จ้ะสวยบ่พี่น้องเอาไปเฮ็ดจะได้กินดีเนี่ยฮะเอาไปทำอะไรกินดีมันถึงจะแบบว่าสุดยอดหอยหวานหอยตลับมีหอยแครงผสมมาด้วยนะโอ้ยชีวิตลำบากเนาะนะคุณพี่แบบว่าคุณพี่จะเดินไปหาคุณพี่เกโกะก็ไม่ไปแล้วนะคะคุณพี่แบบว่า <laughs> คุณพี่
หอยมันลังไว้
คุณพี่แบบว่าไปไม่ได้แล้วคุณพี่ไปไม่ได้แล้วนะคะทุกคนค่ะพี่น้องหอยจะหอยเยอะมากเลยจ้ะเนี่ยดูล้างก่อนกินทั้งปีแล้วมั้งเนี่ยโอ้ยบาดลมก็แห้งๆพี่น้องขออภัยด้วยจ้ะลมแรงมาก มีแต่บักหอยหวานทั้งนั้นเลยคนจ๋า วันนี้ว่าจะมาขูดบักหอยแครงนะ ได้บักหอยหวานแทน พี่น้องเทศกาลเก็บหอย นี่หอยจ้า พี่น้องจ้านี่เพิ่นขุดอยู่
ขอบคุณค่ะ
เห็นไหม ได้ตัวใหญ่ๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ Where you come from?
ไต้หวัน
Taiwan. Oh, we come from Thailand.
I know. <laughs>
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เนี่ยพี่น้องจ๋าเนี่ย Show me see how big is it ไหมมีแคบไหม เนี่ยพี่น้อง
No, no, this is small one.
Small don't don't take นะคะหน่วยหน่อยๆแล้วบ่
Yeah.
เอา
Oh, here, big one.
อ๋อ here big one
Big one.
Show. Oh my gosh พี่น้องจ๋า see see เนี่ยพี่น้องจ๋านี่เห็นบ่หอยหวานเด้อบ่แม่นหอยแครงพี่น้อง
It's a
เนี่ยลูกสาวหล่าก็ขุด นี่เห็นไหม
大螃蟹。
เยอะมากเลยทุกคน
哇，
อ๋อเขาขุดเอาจังสี่เลยพี่น้องจ๋านี่จะเบิ่ง
会夹你的。
有啊，有那个家族亲戚吗？
นี่จ้ะ คุณพี่ได้ไหม เยอะเลยเหรอ everywhere เลยเหรอ She said everywhere. Yeah. อ่า
Go go go! Hurry up! Hurry up!
Hurry up นี่สิ
看到没有？
นี่พี่น้อง นี่จ้า
好大一个房。
โอ้ยเต็มถุงเลย
哦，
Can I look please?
对，这会夹。
โอ้ยเต็มเลย
这么大。
อันนี้ประเทศเบลเยียมนะจ๊ะทุกคนอายุคุณพี่หนู เดี๋ยวมาหาคุณพี่ก่อนให้คุณพี่ขุด คุณพี่ได้ตัวใหญ่ๆเลยใช่ไหมคะอุ้ยนี่คุณพี่ก็ได้นะคะ ห้ามเมาห้ามมอยขุดลงลึกๆเขาบอก
ใช่ไหม
อืมนี่ไงนี่ไงตามเลยปึ๊กนั่นน่ะ นี่ไง นะคะเลิศมากเลยนะ นี่คือบรรยากาศนะจ๊ะทุกคน อุ้ยตรงนั้นที่น้ำไหลนะมันจะมีกุ้ง มันจะมีกุ้งนะคะ เอาเอาสวิงมาซ่อนกุ้งนะคะ ทุกคน เนี่ยคนเขา คนเขาอะไรนะ เก็บเยอะมากเลย เก็บสู้ตายเลยนะคะ นี่จ้ะทุกคน ตัวใหญ่อุ้ยตัวใหญ่อยู่นะ นี่ นี่ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยทุกคน เนี่ยทุกคนเทศกาลเก็บหอย เนี่ยเจออีกแล้วเนี่ย นี่จ้ะ มันเป็นหน่วยอย่างสีเด้อ เห็นบ่เนี่ยเห็นไหมไม่แต่บักหอยพี่น้องจ๋า สุดยอดใส่หม้อก่อน นี่มีปูด้วยอ่ะเอาปูไหมอ่ะ เอาไหมเอาไปคุณพี่เคโกะไหม
เอาไปให้คุณพี่เช็ค
อ่ะค่ะนี่ค่ะ ปูค่ะ มีปูด้วย ต้องขุดลงลึกๆถึงได้ตัวใหญ่ๆ
รู้แล้วว่าทำไง
ทำไงฮะ
มันมีรูรู
นี่ไงนี่ไงอู้นี่ไง
นี่ไงนะตัวมันเป็นรูอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะ
อ๋อมันเป็นรูใช่ไหมฮะ
นี่เห็นไหม
อุ้ยมันเป็นรูอ๋อนี่ไงนี่ไงเป็นรูๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เออเออ น่ะเห็นไหม
นี่ไงอุ้ย
แม่
นี่เป็นตัวเลย นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เออแต่ตัวเล็กเกินไป
นี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ไหนฮะ น่ะน่ะน่ะ
อ่ะ
อุ้ยตัวใหญ่เลย อ๋อต้องดูรูมันนะคะทุกคนรูหอยนะคะ
นะ
อุ้ยคุณพี่คุณพี่ต้องไปหาเก่งจังเลย <laughs> คุณพี่ฉลาดแล้วคุณพี่ฉลาดแล้ว
สังเกตเอา ใช้การสังเกต
นี่เห็นไหมใช่หมดเลยทุกคน โอ้ต้องหาที่เป็นรูๆนะจ๊ะทุกคนค่ะ ต้องหารูหอยกันซะแล้วงานนี้
พอเราเจอรูมันปุ๊บเราก็ได้
เนี่ย พอเราเจอรูมันปุ๊บเราก็เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ อ้าวนี่ไงนี่อีกรูหนึ่ง
นี่
นี่ได้เลยเห็นไหมคะ นี่อุ้ยเลิศ พี่น้องทำไมมันเยอะอย่างนี้เนาะคุณพี่เนาะ เต็มไปหมดเลยนะ
นี่ เห็นไหม
นี่ก็ใช่อีกแล้วเหรอ
เนี่ย
ตายแล้วเต็มมือเต็มไม้แล้วทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ เนี่ยอุ้ยเลิศ
นี่
ว้ายคุณพี่ คุณพี่หนูเก็บไม่ทัน นี่ดังก๊อกก๊อกเนี่ยใช่แน่ๆเลยเนี่ย นี่ตัวใหญ่แน่เลยข้างล่าง นะใช่ไหมไม่ใช่ นี่เห็นไหม อุ้ย เนี่ย สุดยอดเนาะ เว้ยคุณพี่คุณพี่คุณพี่หยุดเถอะ <laughs> คุณพี่พอได้แล้ว <laughs> เฮ้ยตลกตลกว่ะว่าทำไมมันนี่เก็บอีกว้าสองตัวนู่นนี่ นี่ อุ้ย ทุกคนดูดิ นี่ตรงนี้ก็มีโอ้ยทำไมมันเยอะอย่างนี้ อุ้ย เยอะนี่ก็ใช่อ่ะ ตายแล้วเก็บกันมันตายแน่ๆเลยตรงเนี้ย ทุกคนขา โอ้ยคุณพี่ไม่ไหวแล้วค่ะ ทุกคนพี่น้องจ๋านี่จ้ะเนี่ยคุณพี่เก็บได้เต็มไปหมดเลยนี่ก็ใช่นะเนี่ยโอ้ยนี่ตาย
ต้องดูรูมัน
ต้องดูรูถ้าถ้ามีรูน้ำนะคะคือ มีตัวหอยนะคะ ห้ามโมห้ามโมย ตรงไหนมีรูตรงนั้นมีหอยนะฮะ
หารูหอย
สุดยอดเลยนะนี่ตรงนี้ก็มีรู ขุดลงไปเลยค่ะนี่เห็นไหม
มันก็อยู่ลึกนิดนึง
นี่ทุกคนเห็นไหมจ๊ะเต็มไปหมดเลยตายแล้วฉันจะเอายังไงดีเงี้ยมันจะเป็นแบบเนี้ยเนี่ยตำแล้วนะเห็นไหมตัวเบลอเลยดีดีดีดูดิตัวเบลอเลยค่ะตัวเบลอเลยค่ะตัวเบลอเลยค่ะมีอีกไหมคะเนี่ยค่ะเนี่ยตำอีกแล้วค่ะอู้ตัวเบลอเลยอุ้ยทุกคนเต็มไปหมดเลยจ้าทุกคนจ้าอันนี้ก็ใช่อีกทุกคนพี่น้องนี่ก็แมนป๊าดคุณพี่คุณพี่จะฆ่าตายให้เอาให้ตายไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่
คุณพี่แบบว่าเนี่ยตำอีกแล้วนะถ้าเราถ้าเราตำเราจะรู้แล้วเลยเนาะ
ใช่มันจะ
มันจะแก๊ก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 
มันจะสะดุดมือนะเลย
จะสะดุดมือนี่ไงออกมาอีกแล้วเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยเห็นไหมเนี่ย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 เห็นไหมพี่น้องมาด้วยจ้ะนี่นี่ตรงรูตรงนี้น่าจะเยอะนี่คุณพี่ขา
เก่งแล้วนะเนี่ยรู้รู้เป็นแล้วเนี่ย
ดูรูเป็นแล้วเนี่ยเนี่ยทุกคนเนี่ยใช่เลยเนี่ยเนี่ยเต็มไปหมดเลยจ้ะใช่ไหมอ่ะอันนั้นไงนั่นไงนี่ไงนี่ไงพี่น้อง
ดูรูเป็นแล้ว
บักหอยด้วยจ้ะบักหอยหอยเยอะมากนั่นไงนั่นไงข้างล่างนั่นไงเออเออใช่ใช่นั่นไงเนี่ยจ้ะทุกคนนี่แต่บักหอยหวานนะจ๊ะบักหอยบักหอยอะไรนะบักหอยตลับเนาะมันหวานหวานเต็มคู่แล้วจ้ะพอแล้วจ้ะสำหรับวันนี้นะจ๊ะทุกคนขาเพราะมันยิ่งเก็บมันยิ่งเยอะไม่ไหวแล้วฉันเอากลับบ้านไม่ไหวแล้วหิ้วไม่ไหวหนัก
เนี่ยดูนะ
หิ้วกลับบ้านไม่ไหวแล้วค่ะมันหนัก
ตื้น
เนี่ยเอาล่ะเดี๋ยวค่อยเก็บให้หมดเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะกดไลค์กดติดตามสวัสดีจ้ะทุกคนบ๊ายบายเก็บตัว
ๆนี่มันเยอะจริงๆนะหนู
อุ้ยดูปู เยอะคุณพี่บอกว่าเยอะไม่ไหวแล้วใช่ไหมฮะเขาแบบมาเก็บแบบเป็นเทศกาลนะทุกคนเห็นคนข้างหลังเก็บกันเต็มไปหมดเลยนะพี่น้องจะเบิ่งแต่ลูกใหญ่ๆเก็บง่ายเก็บได้แท้นะหน่วยใหญ่ๆเลย โอ้ย นี่ ปลาบักหอยขึ้นหลายแท้ พี่น้องมาเก็บบักหอยด้วยจ้ะ บักหอยเต็มเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย เก็บเอาที่เดียวนี่แบบเราไม่ได้ไปไหนเลยเนาะ
ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ที่เก่าเนี่ยแหละ
ไปไหนไม่ได้เลยค่ะ
หอยลังไว้
บักหอยลังไว้ไม่ใช่หรอก เราไปไม่ได้เราเสียดายเนาะ เต็มไปหมดเลยน่ะดูสิทุกคน เต็มพื้นเต็มอะไรไปหมดเลยน่ะ เนี่ยข้างล่างเต็ม นี่ตะนวยบักหอยพี่น้องเอาล่ะไปเลยด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า พี่น้อง ไปแล้วด้วยจ้ะพี่น้อง